ชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะครับคุณกำลังชมอสมการทางของโลกที่เราเลือกและอยู่กับผมฟินน์ ยุทธนาครับ ย้อนกลับไปสมัยเด็กๆนะครับสมัยที่เรายังเป็นนักเรียนนักศึกษากันอยู่นะครับระหว่าง ระหว่างเข้าค่ายธรรมะ กับไปแบ็คแพ็คที่ ขึ้นเหนือล่องใต้ก็ได้ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศหรอก ไปภูเขาสักที่หรือทะเลสักแห่งเนี่ย คุณอยากจะไปที่ไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างไปดูโบราณสถานโบราณวัตถุ กับไปดูคอนเสิร์ต หรือว่าไปดูการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอะไรสักอย่างนึงเนี่ยกับการไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย คุณสนใจอยากจะไปไหนมากกว่ากัน ก็ไม่ว่าคำตอบของคุณจะเป็นยังไงครับก็ไม่ว่ากันนะครับคนเรามันมีสิทธิ์คิดต่างกันได้นะครับมีความเห็นที่หลากหลายแตกต่างกันไปได้ไม่ว่ากัน ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่า คนในยุคเนี่ยมีมากมายหลากหลายคนนะครับที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของเอ่อสังคมหรือว่าความเป็นมาเป็นไป ของอะไรต่างๆนานาที่มันอยู่รอบๆตัวเราครับซึ่ง มันไม่ใช่เฉพาะแต่คนที่นั่งเรียนวิชาประวัติศาสตร์นั่งเรียนสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์อะไรอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นนะ ในมุมมองของตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกๆวงการทุกๆชนชั้นทุกๆเอ่อขั้นลำดับฐานะมันก็มีคนที่สนใจใคร่รู้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆนานาแล้วก็มีคนที่ไม่ค่อยใส่ใจนะครับอยากจะไปสนใจด้านอื่นแทนเนี่ยอยู่ทุกๆแวดวงครับไม่เว้นแม้แต่แวดวงของเพื่อนๆที่โดดเรียนกันบางคนก็รู้สึกว่าเขาสนใจใฝ่รู้เรื่องราวรอบๆตัวครับแต่บางทีในรั้วของสถาบันมันไม่ตอบโจทย์ว่ะมันดันกลายเป็นแหล่งรวมมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าครับที่ไม่ค่อย คลิปนี้นะครับเราไม่ได้มาเล่าประวัติชีวิตของใครครับแต่ว่าจะพาไปเที่ยวกันซะหน่อยครับ เราจะพาไปดูตึกตึกหนึ่งครับตึกรูปร่างหน้าตาประมาณนี้แหละครับ สำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์อยู่นะครับอาจจะไม่ได้เห็นภาพภาพตอนนี้มันเป็นรูปตึก อาคารนะครับเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์อาคารอะไรสักอย่างเนี่ยครับอาคารหนึ่งครับที่โอ้ก็ใหญ่โตมโหฬารอยู่พอสมควรนะครับน่าจะสูงสักแบบแปดชั้นสิบชั้นต้องมีอ่ะ อืมน่าจะประมาณสิบชั้นได้นะครับผมก็ไม่ได้นับดีๆเหมือนกัน แต่ว่ามันมีความพิเศษมากไปกว่าอาคารสูงสิบชั้นธรรมดาธรรมดาครับตรงที่ว่าในอาคารเนี่ยนอกจากมันจะเป็นอาคารสี่เหลี่ยมที่มันเหมือนเหมือนกับอาคารทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันยังเป็นอาคารที่มีใครบางคนไปนั่งทับด้วยครับ เป็นเหมือนกับยักษ์ตัวหนึ่งครับที่นั่งทับอาคารนี้อยู่ ซึ่งยักษ์ตัวเนี้ยแกมีสีน้ำตาลน้ำตาลครับตัดกับตัวอาคารที่มีสีเหมือนแบบออกแนว Space Gray เนาะเออสีเทาๆหม่นๆอมฟ้าๆนิดๆมั้งอืมยักษ์ใหญ่ตัวนี้นะครับ ท่าทางนั่งแกก็เหมือนจะเจียมเจียมเรียบร้อยนะครับแต่แกมีความแปลกๆอยู่นิดนึงตรงที่ว่าไอโซนที่แกนั่งอยู่เนี่ยครึ่งหนึ่งครึ่งขวาของร่างกายของยักษ์ตัวเนี้ยมันเป็นการนั่ง ที่อยู่บนอาคารอ่ะแต่ว่าครึ่งซ้ายเนี่ยนะครับ มันเหมือนแกนั่งสิงเข้าไปในอาคารอีกฝั่งหนึ่งอยู่ครับ ก็เป็น อาคารที่มีรูปร่างแปลกตามากๆเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องยกเอาคลิปนี้มาพูดกันเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะนำเสนอแค่รูปร่างหน้าตาของอาคารที่มันประหลาดผิดแผกแตกต่างไปจากตัวอาคารอื่นๆเท่านั้นนะครับอาคารเนี่ยมันยังมีความพิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยครับ บอกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกันว่าอาคารนี้นะครับเป็นอาคารที่ พี่ยักษ์ใหญ่ใจดีตัวสีน้ำตาลน้ำตาลคนเนี้ยท่านนี้นะครับแกมานั่งอยู่ตรงเนี้ย ผ่านระยะเวลามามากกว่าทศวรรษแล้วครับประมาณสิบสามปีครึ่งแล้วครับ สิบสามปีครึ่งในรอบสิบสามปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนจากทั่วทุกสารทิศทั่วทั่วโลกนะครับเดินทางมาเยี่ยมแกเนี่ยไปแล้วทั้งสิ้น สองจุดเจ็ด ล้านคนครับสองล้านเจ็ดแสนคนแล้ว จากข้อมูลในเว็บไซต์ Corpus นะครับอาคารเนี่ยมันเป็นอาคารที่มีชื่อว่า Corpus ครับคำว่า Corpus เนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับมันจะแปลว่าคลังข้อมูล คลังความรู้วิชาความรู้อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมาจากภาษาลาตินครับซึ่งก็เป็นภาษาที่ เหล่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับเขาใช้กันครับคำว่า corpus เนี่ยในภาษาลาตินนะครับคุณรู้หรือเปล่าครับจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่าร่างกายครับ จริงๆแล้วอาคาร corpus สั่งเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อะไรที่ไหนเลยครับแต่มันคือพิพิธภัณฑ์ corpus ครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า corpus เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวแล้วก็มีแนวทางที่เป็นของตัวเอง ไม่ซ้ำนะครับกับพิพิธภัณฑ์ไหนๆที่ผมได้รู้จักมาเลยครับ พิพิธภัณฑ์ corpus นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะพาคุณไปเดินทางผจญภัยครับเข้าไปในร่างกายของตัวคุณเองนั่นแหละครับ เข้าไปในร่างกายของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละครับแต่มันเป็นการที่เข้าไปในร่างกายจำลองนะครับทำให้คุณนะครับเหมือนได้เดินทางในเส้นทางของอนูเล็กๆอะไรบางอย่างที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ยแหละครับพิพิธภัณฑ์ Corpus พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ร่างกายของมนุษย์นี่แหละครับ Corpus นะครับตั้งอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าเลเดนผมไม่แน่ใจว่าเป็นเมืองหรืออะไรนะครับก็คือที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ครับข้อมูลผิดถูกประการใดนะครับก็ติชมกันได้ครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับที่ Corpus นะครับเขาบอกว่าเขาจะจัดการเดินทางเนี่ยออกเป็นรอบๆนะครับในการเดินทางผจญภัยเข้าไปในร่างกายของมนุษย์นี่แหละครับผมคิดว่านะครับตอนที่คุณไปถึงที่อาคารเนี่ยคุณก็เข้าไปในเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับที่ชั้นล่างนั่นแหละครับแต่เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องขึ้นลิฟต์ไปที่บริเวณที่มันเป็นหัวเข่า ของเอ่อเจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีที่เขานั่งอยู่นั่นแหละครับหลังจากนั้นนะครับคุณจะได้เริ่มเดินทางผจญภัยเข้าไปในร่างกายของมนุษย์นั่นแหละครับหรือว่ายักษ์ใหญ่ใจดีพี่คนนี้ครับที่เขาจำแลงขึ้นมา คุณเคยรู้แน่ๆไหมครับว่าศูนย์สั่งการของชีวิตของร่างกายของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เวลาที่เราได้ยินเสียงนะครับเสียงมากระทบหูเราเนี่ยเสียงมันเดินทางเข้าไปยังไงครับมันทำอีท่าไหนทำไมทำให้เรามนุษย์อย่างเราๆเนี่ยสามารถที่จะได้ยินเสียงอันนู้นอันนี้อันนั้น ที่ Corpus เนี่ยครับเขาบอกว่าเขามีคำตอบให้คุณครับ คุณจะเริ่มเดินทางเข้าไปนะครับมีไฮไลท์เด็ดๆนะครับอย่างเช่นโรงภาพยนตร์ห้ามิติครับที่ Heart Theater นะครับคุณจะได้เจอกับการเดินทางรถเลี้ยวคดเคี้ยวครับน่าฉงนสงสัยไม่รู้ว่าต้องผ่านกี่โค้งหรือว่ากี่เนินกว่าที่เม็ดเลือดเนี่ยนะครับจะเดินทางผ่านเข้าไปในหัวใจของเรามันมีการเดินทางกันยังไงครับคุณจะได้จำลองนะครับประหนึ่งว่าคุณนั่นแหละเป็นเม็ดเลือดแดงครับแล้วก็เดินทางคดเคี้ยวลดเลี้ยวไปครับอยู่ในเขาบอกว่าเป็นโรงหนังห้ามิตินะครับผมก็ไม่รู้ว่าห้ามิติยังไงเหมือนกัน แค่นั้นยังไม่พอครับคุณยังจะได้เรียนรู้กระบวนการหายใจของคนเราว่าเวลาที่คนเราเอาลมเข้าลมออกพองยุบพองยุบเนี่ยมันมีอะไรหุบมันมีอะไรผายออกไปบ้าง การเดินทางของเสียงอย่างเมื่อกี้นะครับที่บอกไปแล้วเสียงที่เข้ามากระทบหูเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าเสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงจุดไหนคุณจับได้หรือเปล่า เวลาที่เราได้ยินเราได้ยินไปแล้วนะครับว่าเสียงแม่งอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่าจุดไหนมันเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงจริงๆที่มันอยู่แถวๆเนี้ยที่ทำให้เรารับรู้เสียงนู้นเสียงนี้ได้ครับ การเดินทางตลอดทั้งคลิปนี่นะครับมันจะกินเวลาประมาณห้าสิบห้านาทีครับตั้งแต่หัวเข่ายาวไปจนถึงสมองเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะใช้ระยะเวลาประมาณห้าสิบห้านาที แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าหลังจากที่คุณจบห้าสิบห้านาทีแล้วเนี่ยคุณจะต้องออกจาก corpus โดยทันที คุณสามารถที่จะอยู่ยาวๆไปตลอดทั้งวันได้เลยครับอันที่จริงเพราะว่าหลังจากที่คุณเดินทางจบแล้วนะครับเขายังมี section สองอีกครับเป็นโซนโซนต่อมาเว้ยเป็น aftermath เป็นโซน area ที่มันจะเป็นโซนของเกมมันจะเป็นโซนของเอ่อ interactive ครับที่คุณสามารถที่จะเล่นเกมสามารถที่จะ interact กับไอตัวสิ่งต่างๆนานาเนี่ยที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการ recap ความรู้ของคุณหรือว่าลองทดสอบไอเดียครับหลังจากที่คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนานาผ่านมาใน corpus แล้วเนี่ยคุณจำอะไรได้บ้างคุณเข้าใจถูกหรือเข้าใจมันผิดยังไงครับก็มา recheck อยู่ในโซนนี้ได้ Corpus นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดรับคน ทุกช่วงวัยครับตั้งแต่หกขวบขึ้นไปนะครับเข้าป หนึ่ง อารมณ์ประมาณนั้นนะเข้าป หนึ่ง ได้นะก็มาได้ทรงๆนั้นนะครับ ตลอด สิบสาม ปีครึ่งที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะครับมีคนมากหน้าหลายตาเนี่ยครับจากทั่วทั่วโลกนะครับเดินทางมาเยี่ยมชมที่ corpus เนี่ยกว่า สองล้านเจ็ดแสน คนแล้ว ผมลองเอาไปคูณบวกลบคูณหารดูนะครับว่า สิบสาม ปีครึ่งมีอยู่ สองจุดเจ็ด ล้านคน แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยถ้าโดยเฉลี่ยนะมันจะมีคนเดินทางมาที่ corpus ประมาณ สองแสน คนเลยทีเดียวครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ สองแสน คนต่อปีนะครับตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีกว่าๆที่ผ่านมา ผมว่ามันเป็นอะไรที่ส่งเสริมเศรษฐกิจได้ดีเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องเอาการมั่วสุมเนี่ยมาจูงใจเขาไม่ต้องไปข่มขืนทรัพยากรเก่าๆให้มันเน่ายิ่งไปกว่าเดิมครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ทุกๆคนคนทุกประเทศมีร่างกายนะครับแล้วไอ้ข้อมูลต่างๆนานาองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องร่างกายเนี่ยมันก็กระจายไปทั่วๆโลกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่ corpus เขาจับเอาร่างกายของเราเนี่ยมาเล่าเรื่องใหม่ครับใส่ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ของเขาอ่ะ มันก็เป็นความเก๋านะครับที่ดึงดูดใครๆจากทั่วๆโลกมาได้ครับ ถ้าเราอยากจะให้เขาสนใจอะไรนะครับมันก็ต้องไม่ทำให้ไอ้สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันดูสังกตาย ไม่ใช่เอาจับเอาของที่ตายแล้วจับมาขัง ไม่ใช่เอาของที่ตายแล้วเนี่ยเหมือนกับจับมาฆ่าซ้ำซ้ำซ้อนน่ะ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของการที่คนมันไม่สนใจ มรดกตกทอดที่มันมีคุณค่าอะไรทั้งนั้นแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่นำเสนอออกมาที่มันรู้สึกว่ามันไร้ปัญญาหรือเปล่า อันนี้เราก็ตัดสินไม่ได้นะครับเพียงแต่ตั้งคำถาม และนี่ก็คือเรื่องราวของ Corpus นะครับพิพิธภัณฑ์ร่างกายของมนุษย์ครับที่ตั้งอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ครับเลิกหลอกตัวเองยอมรับความจริงทำในสิ่งที่รัก